มาพิสูจน์ความเป็นคนเมืองหรือว่าคนเหนือในตัวคุณกันนะคะ มาดูซิว่าอาหารเหล่านี้จะมีใครเคยกินหรือรู้จักบ้าง
อันแรกนะคะ นี่ ถั่วเน่าแอบแบบปรุงรส
คือปกติเราจะกินแบบไม่เผ็ดนะคะ ก็คือไม่ใส่เครื่องเทศค่ะ
ถั่วเน่าแอบปรุงรส
วันนี้มาลองกินแบบปรุงรสใส่เครื่องเทศกันบ้าง
ห่อที่สอง
ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะคะ แต่ข้างในมันคือบอนเลยเรียกว่าแอบบอนละกัน
นี่ถั่วเน่าแบบไม่ปรุงรส
แล้วนี่ก็คือเมนูไฮไลท์นะคะ
ไฮไลท์ของเรานะคะคือแมงจอนค่ะ แมงจอน แมงจอนเราเอามาคั่วเองนะคะ
แมลงจรนะคะ หรือว่าแมงจร ถ้าเป็นตอนสมัยเด็กๆเนี่ย ตอนยังมีคุณทวดนะคะ คุณทวดยังอยู่เนี่ย คุณทวดก็จะจับมาแล้วก็เอามาทำให้นะคะ เอาละค่ะ ตามสไตล์ชาวล้านนานะคะ เราก็มีวิธีการกินแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ ก็คือการมากินแบบซูชินั่นเอง
วันนี้เราจะกินโอมากาเสะแมงจอนนะคะ นี่เลยค่ะ
นำมาปรุงรสโดยการคั่วใส่เกลือแค่เพียงเล็กน้อยนะคะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย
อันนี้ก็หลำบอน แอบบอน นี่ก็จะเต็มไปด้วยเครื่องเทศนะคะ เผ็ดๆ อันนี้แอบแบบปรุงรสนะคะ ใส่พริกใส่เครื่องนะคะ แล้วก็ห่อใหญ่ด้วย อืม ใส่ตะไคร้หอมๆ
คือพยายามหาตัวไหนนะคะ ที่ว่ามันมีไข่อยู่ในท้องด้วยนะคะ ซึ่งเรากินไปแล้วนะคะ ตัวแรกเราก็ไม่เจออีกเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ชมกันนะคะ แต่ว่ามันจะอร่อยมันแล้วก็เคี้ยวหนึบหนับเป็นเม็ดกรุบๆนะคะ เอาละค่ะ เราก็กินจนฟินจนหายอยากกันไปแล้วนะคะ และยืนยันว่าเราคือสาวเหนือล้านนาตัวจริงค่ะ